สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาทำอาหารจากผักป่านะคะ ก็คือฟุกิโนโตะนะคะ คราวที่แล้วเอาฟุกิโนโตะไปทอดเทมปุระนะคะ ก็ออกมาอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับคราวนี้นะคะ จะเอามาทำผัดกับมิโซะค่ะ เป็นฟุคิโนะโตะมิโซะนะคะ หรือภาษาท้องถิ่นทางอิวาเตะนะคะ เขาก็จะเรียกว่าバッケ味噌นะคะ バッケ味噌นะคะ หรือว่าฟุคิโนะโตะมิโซะเนี่ยนะคะ เป็นเมนูที่ช่วยทำให้ทานข้าวได้เยอะนะคะ จนคนญี่ปุ่นเขาเรียกเมนูนี้ว่าโกฮังโดโรโบะนะคะ โกฮังก็คือข้าวนะคะ แล้วก็โดโรโบะก็คือขโมยนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมต่างๆโดยละเอียดนะคะ กบก็จะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูกันได้ค่ะ ค่ะ ก็มีฟุกิโนโตะนะคะ เราเราก็จะปรุงรสด้วยมิโซะนะคะ วันนี้กบใช้มิโซะแบบอาวาเซมิโซะนะคะ ก็คือมิโซะแบบผสมนะคะ แล้วก็มีมิรินค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แค่นี้เองค่ะ วันนี้สำหรับวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาจัดการกับฟุกิโนโตะของเราก่อนนะคะ ใช้มีดนะคะ ตัดก้านดอกที่มันยาวๆออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้กบเด็ดมาจากบ้านแม่สามีนะคะ เด็ดมายาวนิดนึงนะคะ ก็จะมาหั่นนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดอกของเขาเริ่มบานแล้วนะคะ ก็เหมาะมากที่จะเอามาทำผัดมิโซะแบบนี้นะคะ สำหรับการทำเทมปุระนะคะ เขาจะต้องเลือกใช้ดอกที่มันยังตูมๆอยู่นะคะ ยังไม่บานมากนะคะ เพราะว่าจะมีรสขมที่อ่อนกว่าดอกบานๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ล้างทำความสะอาดเอาพวกเศษโคลนแล้วก็เศษหญ้าต่างๆออกนะคะ ให้เอาแช่น้ำไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อลดความขมของฟุกิโนโตะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณ หนึ่งช้อนชาค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาฟุกิโนโตะที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ลวกในน้ำร้อนประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ อย่าลวกนานกว่านี้เพราะว่าจะทำให้เสียกลิ่นแล้วก็เสียรสของฟุกิโนโตะไปนะคะ สำหรับตอนที่เราลวกนะคะ พยายามใช้ตะเกียบนะคะ กดกดกดให้ฟุกิโนโตะจมน้ำนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ สีเขาจะออกสีน้ำตาลนะคะ จะไม่สวยนะคะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาลงมาน็อกในน้ำเย็นจัดค่ะ เพื่อให้สีเขาสวยนะคะ ดูน่ารับประทานค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาทำซอสมิโซะกันค่ะ ระหว่างที่เรารอฟุกิโนโตะนะคะ ก็ผสมมิโซะกับเครื่องปรุงทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ คนเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลแล้วก็มิโซะละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ซอสมิโซะแบบนี้นะคะ เอาไว้เตรียมผัดกับฟุกิโนโตะของเราค่ะ หลังจากที่เราแช่ฟุกิโนโตะจนครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาบีบน้ำออกจากฟุกิโนโตะค่ะ สังเกตดูน้ำนะคะที่เราแช่ฟุกิโนโตะไว้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีออกเหลืองๆนะคะ อันนั้นก็คือความขมนะคะ สารต่างๆที่ทำให้ฟุกิโนโตะขมนะคะ เขาก็จะละลายออกมากับน้ำนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบีบฟุกิโนโตะนะคะ บีบพอให้หมาดๆนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสับฟุกิโนโตะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดค่ะค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำมันงานะคะ ใช้น้ำมันพืชธรรมดาได้เลยค่ะ ค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาฟุกิโนโตะที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปในกระทะค่ะ ผัดจนฟุกิโนโตะแห้งนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อยๆผัดไปค่ะค่ะ หลังจากที่ฟุกิโนโตะแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซอสมิโซะที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เบาไฟลงค่ะ แล้วก็ค่อยๆผัดให้ซอสมิโซะที่เราปรุงไว้นะคะ คลุกเคล้ากับฟุกิโนโตะให้ทั่วเลยค่ะ ผัดจนมิโซะแล้วก็ฟุกิโนะโตะเข้ากันดีนะคะ จะเห็นว่าฟุคิโนะโตะมิโซะของเราเนี่ยนะคะ จะดูหนืดขึ้นนะคะ ก็คือ เอ่อ น้ำนะคะก็จะระเหยออกนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟค่ะ ตักทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟุกิโนะโตะ ผัดกับมิโซะ ดูไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ ลองหามาซื้อทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ